Welcome to อาโธรัคซิออน วันนี้NekocastlE จะมาพาทุกคนไปอาโธรัคซิออนด่านโยรุนาเคียกัน และในคลิปซีรีส์นี้มีแขกรับเชิญพิเศษจากช่อง I-like-a-cat ด้วย มาดูกันว่าก่อนที่จะ stream แจกโค้ด พวกเราจะเข้ากันได้หรือไม่ และจะผ่านมาได้ไหม ไปดูกัน
อ๋อดันหนึ่งดันสองมีแค่โหมดโซโล่ใช่ไหมมันดันสามไม่มีนะ
มีโหมดโซโล่แล้วใช่
อืมก็ไม่ลงอยู่ดีครับโหมดโซโล่
โหมดโซโล่มันเหมือนเอาไว้ทำ
คือ
เราอะไร
quest อย่างเดียวปะ
เราไปกันเป็นแบบ family ไง
Family ว่าไปกันเถอะ
อ้าวไม่ต้องกลัว
เราแบบ พลังแห่ง family
เราเข้ามาเลยไม่มีใครเป็นภาระทั้งนั้นน่ะเพราะเราทุกคนคือภาระ
ลงอันนี้เราเอา quest หรือว่าเราเอาความรู้
เอา quest เอาแค่
ไม่รู้เหมือนกัน
quest ดีกว่า ความรู้เอาไว้ระหว่างทางก็ได้ ถ้าเกิดว่าความรู้น่าจะยาว เป็นหางว่าวไว้แหละ
เอาระหว่างทางเก็บไปหมดแล้วจาก400เหลืออยู่100เดียว
เยอะกว่าชิคาอีกวะ
รู้สึกว่าน่าแอบเยอะกว่า
อือฮือ
เพราะว่าเป็นนะพอกดตัว H มา question mark เต็มเลย
หนูอยากจะรู้ว่า
นั้นครับ
พี่จำพี่จำเขาแยกได้หรือเปล่า
ครับ
ระหว่างแชทกับ ในห้องดินน่ะ
อุ้ย
หมายถึงอะไรอ๋อหมายถึงคุย คุยไลฟ์ไปเหรอ
ใช่ใช่
ได้ได้
เป็นหนูแยกไม่ออก
เราก็ช่วยเขาตอบแชตสิ ยากอะไร
อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
เราได้ตียังเนี่ย
อย่าง
มาเดี๋ยวตีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
เอ
ต้องไป้ตีตัวแรกก่อน
ย อ๋อ
เดี๋ยวเอาพี่ตีตัวนี้ก่อนได้ไหมเอาของ เพราะว่ายังไงมันต้องไปบวกกันอยู่แล้ว
วันนี้ได้ลำต้นมายังไม่มีใช่ไหม
ไม่มีใครอยาก
ฮะ
ยังไม่ได้ลำต้นใช่ไหม
ทำต้นคือ ไม่ได้ยังไม่ได้
แสดงว่ายังไม่ได้ชัวร์
สบาย
สบาย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวหันหน้าฝั่งนี้ให้อ่ะแล้วยืนตีหลังกันอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวแทงฝั่งนี้ให้ฝั่งเดียว มอนจะได้ไม่หันตีมั่ว
โอ้โห
มาตีข้างหลังกันอย่างเดียวเลยนะ
ไม่รู้ว่าอันไหนข้างหลัง
วงเขียวออก
ไม่รู้วงเขียว
วงเขียวออกวง
โอ้
มีซีหมอง
เขียวออก
โห
แน่นอน
ออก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 วงเขียวออก
เรียบร้อยซีมองกูว่าซีมองกัน
โอเค
ไม่นะ
จังหวะเมื่อกี้คือตะโกนเรียกหมอแล้วไล่ไล่
หมอก็หมอนะหมอไม่สามารถช่วยศพให้กลายมีชีวิตอยู่ได้นะ
ลำบากเลยไล่ไล่
วงเขียวออก
เอ้า
วงเขียวซอฟสองออกโอเคตีต่อได้ครับ
อันนี้หนูว่ามันยิ่งกว่าชิคาราเคียอีกนะเนี่ยคือพื้นมันเป็นสีเขียวอ่ะ วงไอ้วง damage ก็เป็นสีเขียวอีกโอ้โห
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเนี่ย
ธรรมชาติลงโทษอะดิ
เนี่ยลำตาลำต้นน่ะได้แล้วไปเลยรีบไปเลย
เราต้องหาเถาวัลย์เพลิงของโยรูเหรอเถาวัลย์เพลิงของโยรู
เถาวันเพลิงอาจจะต้องตี mini boss ตัวต่อไปผมไม่รู้มันชื่ออะไรชื่อเลคาบามา เอาไหนลองตีเลคาเออพี่ลองกดอัญเชิญให้หน่อยดิพี่วันนี้
ฮะอันเชิญอะไรปึ๊บ อ่ะ
ตรงแท่งข้างหน้ามีความรู้สามอันนะโอเ
กดละ
มาแล้ว
ค ทำไมสถานที่มันเหมือนให้แก้ mechanic หรืออะไรเลยวะ
อันนั้นเป็นเหมือนให้แก้ puzzle ครับเหมือนเราจะแปลงร่างเป็นตัวในบามาเคียพี่แล้วเราต้องมานั่งแก้ puzzle บอสมันดูโหดจังวะ
นึกถึงกระหัง
คอนเซปต์เหมือนอันนี้เลยอะ
ไม่
อะไรนะ
เหมือนกระหังอ่ะ
ค้นหาบุกรุกผู้เสร็จสิ้น
เออกระหัง
อ๋อไอ้โอ้ยเชี่ยมีเออทำไมมีเลชาทานด้วยทำไมมีตัวบามาเคียมาด้วย
เฮ้ย เฮ้ย คาเทนมาไงก่อน
อะไรครับเนี่ย
ประเด็นคือตีไม่ได้เลยนะ ไอ้สรุป
มันต้องให้กูมันให้เราแก้อะไรหรือเปล่ามันให้เราอะไรแก้อะไรหรือเปล่า
ว่า อีกปาร์ตี้หนึ่งแล้วเปล่าเมื่อกี้
อีก็ตีได้ไม่ใช่เหรอ
เออแต่ตีก็
ตีได้มั้ง
มันซ่อนไม่ใช่เหรอมันซ่อนคน
ไม่ได้ยาก
โอ้โหบล็อกก็เอาไม่อยู่
ตรงนั้นมันไม่ได้มีผลให้ทำอะไรเลย
ก็แรงอยู่ อืม เดี๋ยวน่าจะต้องรอข้อความขึ้นสักอย่างหนึ่งก่อนผมว่าน่าจะอาจจะต้องรอข้อความอะไรขึ้น
เอ๊ะ
ดวงตาแห่งอาทิตย์กำลัง
ตาม
คืออะไร
กำลังคาบา
มันจะเติมพลังเหรอคือเราต้องตีอะไรอ่ะ ไอ้นั่นป่ะ
มันมีโล่มันมีโล่เลย
มัน มีวงอยู่ข้างในเราต้องไปตีอะไรหรือเปล่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ้ยมันมีลูกบาศก์ ไม่ใช่
อ๋อนี่ไงโกเลมพลังงานโกเลมพลังงาน
มีลูกบาศก์
ก็มีตัวหนึ่งให้ตี
เราต้องตีให้ถูกตัวหรือเราต้องตีครบทุกตัว
อ้าว อันนี้สี่จุดนี่หว่า
ไม่รู้เว้ย ใช่มี
ก็ใช่ไง
เห็นมันมีสี่จุด
สี่จุด
ลองตีทุกตัวก่อน
โอเคเดี๋ยวไปตีฝั่งโน้นให้อ้า
เฮ้ยนี่ตรงนี้ รู้สึกมันมีมันจะเริ่มทีละเสาอะ เปล่าวะ เอ้ยมันมีเสาบอกอยู่เนี่ยว่าเสาไหนตีได้เนี่ยไอ้ตรงข้าง
อืม
โกเลมพลังงานลองดูชื่อมันดีๆนะเผื่อชื่อมันไม่เหมือนกันนะ
ๆเสา
มันชื่อโกเลมพลังงานทุกตัวปะ
เอ๊ะทำไม ไม่
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันทุกตัว
ไปอัญเชิญออกมา
อ๋อ
แล้วไงต่อ
กูเล่น
ลองคุยกับลูกบาศก์ได้ไหมลูกบาศก์คุยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นดิ
คุยแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้า
นี่ไงได้ละ
อยู่ๆมันก็ตาย
ยังไม่ตาย
แต่มันบอกว่าเติมพลังสำเร็จอะ
อ่ะ
ดูรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยฮะ
โอ้โห
ไม่ดีโอ้ยนานแท้
มันบอกเติมพลังสำเร็จอะ
ทำไมเ
เราอาจจะรู้เราอาจจะแย่ก็ได้
ราอาจไม่มันเราอาจจะผิดพลาดอะไรบางอย่าง
มันอาจจะเพิ่มเลือดหรือเปล่าแค่เติมพลังสำเร็จ
ใช่ใช่น่าจะแค่เพิ่มเลือดน่าจะไม่ใช่ mechanic บังคับตายหรืออะไร
เพราะว่า mini boss ข้างนอกไม่น่าบังคับตายอ่ะ
อืม
หรือต้องตีเป็นไอ้นี่เหรอตีเป็นลำดับเหรอ
ถ้ามันยัดได้ก็ยัดยัดก็ได้ถ้ามันยัดตายนะ
ไม่อยากนึกสภาพตอนมันปั่นในเออร์เวียนภาพ ไม่อยาก
ก็ขีดกันหมดไง ยากอะไร
เฮ้ย
ตายแล้ว หินพลังบาอา
เฮ้ยได้ quest ด้วยอะไรวะเนี่ย
โนเซรัส ไม่เราเอางี้เราจะแก้ไหมหรือว่าเราจะ เล่นแต่ ลงดันอย่างเดียวเราผ่านบอสแล้วเดี๋ยวพวก puzzle พวกนี้เขากลับมาแก้ทีหลังไหม
Puzzle ไม่ควรแก้ตอนนี้หรอก คนแย่งกันเล่น
ใช่ ใช่ใช่เราควร ลงดันให้ผ่านอย่างเดียว passion หลักเราตอนนี้แต่ puzzle เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังด้วยจะได้เป็น content ไปต่อ
ด้วยครับเห็นด้วยครับเห็นด้วยครับ
ต้องแบบ
อู้อู้อู้
อย่าง
เห็นพลัง
นั่น
คืออะไร
อยู่ๆไอตัวเล็กอะไอตัวเล็กที่มันระเบิดแรงๆอะเต็มเลยตรงนั้นอะ
ตัวอะไร
ไหนอุ้ยอารมณ์เหมือนเลเซอร์ในชิคาแน่เลยน่ะ
ไม่รู้วิ่งแล้วไม่สนเอาแล้วว้า
โอ้โห
ขนลุก
เยี่ยขนลุกว่า ไม่อยากคิดภาพตอนวงเขียวพร้อมกัน
ค้นพบผู้บุกรุกที่ไม่ได้รับอนุญาตระบบเฝ้าจะถูกยกเลิกกำจัดไนท์ทูลัม30ตัว
อะไร
ฮะ
เอ๊ะ
ไนท์ทูลัมก็คือไอ้ตัวกลมๆนี่เหรอที่กูต้องจำกัด30ตัว
จำกัด
ใช่อะ
เราจะตีได้ยังไงอ่ะออกคำสั่งเพิ่มเฝ้าระวังของ
เชี่ยระดับ 2 เอออยู่ๆมันอัพอะ
เอ้าคืออะไรวะ เอ้า
อุ้ย
โอ้ชิต
โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้
อืม
โอ้โห
สยองขึ้นภายในพริบตาโอ้โหแล้วอึดเท่าข้างนอกด้วย
นี่ไงคิดโอ้โห
หรือเราต้องแก้ puzzle จริงๆวะพี่
ชิบหายละ อันนี้เราน่าจะต้องแก้ เดี๋ยวนะ ไม่น่าไหวนะไม่น่าไหวนะ
โอ้โห
วิ่งก่อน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 
นี่กลับมาที่เดิมกัน
กบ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 
อุ้ยเหี้ยถอย
ทุกคนถอย
สภาพนี้ไม่น่า
ไปแล้ว
กำลัง
ไหวนะ ใครแปลงร่างเป็นคาเคนแล้วเนี่ย
หนู
ทำไมฉันเป็น KO มาเนี่ย
อ๋อ
อุ้ยมีท่ากระโดดด้วยเหรอตัวเนี้ย
ทำไมเราไม่เห็นได้เลยล่ะวะ
นี
เอ้ย
่
ตอนตีพี่ไม่ได้กันเหรอที่มันเป็นใบอัญเชิญ
อ๋อก็กดคลิกขวายืนยันตำแหน่ง ABC อ๋ออ๋ออ๋อ get แล้ว get แล้วก็คือ ไอ
อืม
ตัวเนี้ยที่เราได้มาเนาะมันคือตัวแปลงร่าง
อือหือ พี่โมดูยังไงนะ
เมื่อกี้มันมีขึ้นกลางจอลองกดคุยใหม่ดูก็ได้ตรวจสอบขั้นตอนตรวจสอบสิทธิ์ส่งพลังไปรุ่นที่หนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ reset เครื่องมือ reset ก่อนไหม
ได้ครับ reset ก่อน
โอเคโอเค อ๋อคือให้เรา เลขไอ้แท่นหนึ่งอ่ะต้องทำให้เหลือ ศูนย์อันนี้เป็นสามห้าแล้วก็สี่ เดี๋ยวลองคุยดูก่อนโอ้ยเป็นไดโนเสาร์แล้วเดินยากชิบเป่ง <laughs> ตรวจสอบขั้นตอนต่อตรวจสอบขั้นตอนคือการดูว่ารหัสที่เราต้องทำคืออะไร
แล้วมันเป็นสีฟ้า มันจะเป็นสีเขียวและสีฟ้า
ตอนนี้มันเป็นสีขาวเป็นจำนวนที่เราต้องทำให้มันเป็นตอนนี้มันเป็นสีเหลืองเขียวๆเหลืองเขียวๆอยู่นะเราต้องทำให้ไอ้สีเหลืองเขียวๆนะเรียงเท่ากับจำนวนที่มันบอกเราตอนแรกอะก็คือ0 3 5 4
เออผมขอลองหน่อยนะแป๊บนึง
โมโนซอรัสลูกพ่อ
มันใส่ทีละอันไม่ได้หรอหรือว่ามัน
ไม่ได้ไม่ได้มัน
ใส่ตู้มไปเลย
ใช่มันตุ้มเลยตุ้มเดียวเลย
โอ้โห
อ่ะ reset ดีกว่าไม่
ไม่ใช่อย่าเพิ่ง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 
อุ้ยไม่ทันแล้ว
อ่า
ไม่ทันแล้ว
อ่าสามสองสามสาม
เรียบโอ้โห
หนักกว่าเดิม
ได้แล้ว
ให้รู้ ให้มันรู้ว่า ห้าคน <laughs> ต้องผ่านแล้วระดมหัวคิดมีขนาดนี้
เขาทำให้เกมเมอร์หรือไอน์สไตน์เล่นวะเนี่ย
โอ้
นั่นสิ
ตรวจสอบแล้วยังไงต่อ
ห้ามกดรีนะกดรีนี่เคืองนะ
ยืนยันสิทธิ์การเข้าถึงนี่พี่มีลูกบาศก์แล้วเราก็คุย
นี
ผมล่อเหยื่อ
่
โอ้อืมมันไม่ต้องทำก็ได้นี่หว่าถ้าจะไปห้องบอสอะ
และ
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแค่แบบเหมือนเอาความรู้เหมือนในดันบาอาที่มันมีปม
เหมือน
ใช่อันนี้มันคือแก้ปมไง
แปดปมเลย เออแล้วเรามาทำกันทำไม
อ้าว
เพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็นบอกว่าเออเราไปตีเราแปลงร่างแล้วไปตีได้แล้วก็เข้าประตูได้แล้วอ่ะอันนี้คือแค่เรียกแปลงร่างแล้วไปตีไอ้ตัวนั้น30ตัวเฉยๆครับเราตีได้เราจะโหดเลย
อ่าแต่ตอนนี้เราจะเข้า
แล้วเราก็จะเข้าประตูได้
แล้วเราจะเข้าประตูนี้
อุ้ย
อ่ะเดี๋ยวผมออกไอ้นี่ให้แป๊บนึง
โอเคให้พี่เปิดประตูให้พี่จำเปิดประตู
วะ
ก็นี่ไงเราไม่รู้
แล้วเราจะปวดทำ
เราไม่รู้
อ่ะเปิดแล้วครับ
ก็ว่าอยู่
ไม่รู้แต่ขอบคุณมากครับผมได้ทำ quest ต่อแล้วผมจะเสร็จ quest คนแรกไปแล้ว
อืม
เย
อืม้
thank you thank you
ไปได้เลย
อุ้ย
ไปเลยลุยขบวนการไดโนเสาร์
เฮ้ยตีตายง่ายนะเนี่ยพี่ตีตายง่ายขึ้นเยอะเลย
ไป
เออว่าแต่พบเบาะแสแล้วยังปะ
วิ่งอย่างเดียว
จากไอ้ตรงเนี้ย
อะไร
หรือว่าไม่มี
ไม่
ไม่มีอะไรเลยไม่เหลือ
ไม่มี
<laughs>
อะไรเลยนะพี่ไม่มีเลย มีแค่ ตีตีตีแล้วก็ตีตีตี
มาแล้วเงียนเงียน
ไว้เพื่อนจะทำ damage เข้าคือต้อง ลดก่อน
ใช่มันรถเกาะไม่เข้าเลยนะ เงียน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 
เออสังเกตพี่โมทั้งมึงละพี่โมไม่เวียนหัวใช่ปะ
แรงสุดแล้วอ่ะ <laughs> ดีกว่าท่าขวิด
เห็นเห็นหมุนหมุนเห็นหมุนหมุนนะพี่ไม่เวียนหัวใช่ไหม
ดีกว่าท่าขวิดโง่ๆอ่ะก็มีท่านี้แหละ
โตโมโนสลัดมันนั่นแหละถ้าจะพุ่งก็นั่นแหละแรงสุดแล้วท่ามันอะ
แต่น้องมันนี่อยากได้ไดโนเสาร์เหมือนพี่
ถึงว่า ถึงว่าทำไมซีทัศมันเขียนว่าสามารถทำลายวัตถุเฉพาะได้
เออหนูเป็นคาเทศแล้วอะดิ ไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะค่าสุ่มโจรนะ
อยากวิ่งหนีอยู่พี่ไหมนะแก๊สแก๊สแก๊ส
เหมือนโดนคำสาป
นี่ถ้าวันศุกร์ไปลงอีกแล้วได้ไดโนเสาร์เหมือนเดิมก็ชัวร์แล้วนะทำบุญนะ
<laughs>
สนุกจุงเบยครับไม่เคยเล่นตัวอะไรสนุกเท่านี้มาก่อน แก๊สแก๊สแก๊ส
นี่ไงก็เดี๋ยววันศุกร์เวลาไอ้นี่ก็ให้มันนี่ feedback ให้กับ GM อ่ะส่งให้ GM มาบอกตัวนี้สนุกมากเลยครับผม
ชีวิตดีๆที่ลงตัว
แก๊สแก๊สแก๊สวิ่งวนขวาด้านเดียวนี่มีอ้วกอ่ะจริงต้องแบบเปลี่ยนวนซ้ายวนขวาสลับกันไปอ่ะ
เรียน มันล่อไม่ติดอยู่แล้ว
เอน้องยิมยังรออยู่ข้างบนเปล่า
รออยู่เหมือนเดิมครับ
โอเค
ส่ง feedback ไปดันที่ทำให้เรารู้จักกับธรรมชาติลงโทษ
สนุกจุงเบยโมโนโซลัส อยากจะเป็นโมโนซอรัสตลอดไป จะไปเปลี่ยนชื่อตระกูลเป็นโมโนซอรัสด้วยชอบจุงเบยรักจุงเบยครับ วิ่งจนจะอ้วก
ภูมิใจจัด
ดูอีโมโนซอรัสข้างๆเนี่ยวิ่งเหมือนกูเลยวนซ้ายวนขวา ชีวิต มาแล้วเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไว้เพื่อนจะทำ damage เข้าคือต้อง ลดก่อน
เงี้ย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  แก๊สแก๊สแก๊สสนุกจุงเบยครับไม่เคยเล่นตัวอะไรสนุกเท่านี้มาก่อนเคยเล่นตัวอะไรสนุกเท่านี้มาก่อนเคยเล่นตัวอะไรสนุกเท่านี้มาก่อน ลงโยรุนาเกียมาตั้งหลายรอบยังได้เป็นโมโนซอรัสอยู่อีกเหรออยู่อีกเหรออยู่อีกเหรอ ตลอดไปไงไปไง <laughs> แล้วเราทีคาได้ตัดเสร็จอย่างทีคา
อย่างก็นั่นแหละของใหม่มาเราต้องเอาของ
เดี๋ยวทีคา
ไม่ก่อน
ใหม่ก่อน
โอ้ย
เนี่ยเขาคนเดี๋ยวคนดูเขาก็ด่าว่าลงอัดวันนี้ลงปีหน้าพี่
นี่
อัดไปที่ลงปีหน้า
จริง
อย่างบามาครั้งก่อนนะพี่คลิปอย่างเก่าเลยคลิปบามาแรกๆอ่ะ แรกๆเลยมั้งน่ะนั้นอะคลิปหาดแรกๆอ่ะพี่ ดองแบบดองดองสะเค็มเลย
เขาเรียกว่าศิลปะในการดองไม่ใช่
ไม่แปลกใจถ้าพี่เปิดกาชาและเกลือพี่ ดองขนาดนี้
ไม่เดี๋ยวพี่ก็นี่ไงพี่ได้อันนี้แล้วพี่ได้ ซากิแล้วตั้ง130ฟิลเอ้ย 130 โล
เฮ้ยเดี๋ยวพอตัวใหม่มา
นี่
สับสนเกมรวมกันแล้ว
การันตี
กติกติกติกระจายเรานี่อยู่แต่การตีบวกนะ
เออ เออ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 ทำไม พี่ มันติดมันติดอยู่ตรงเนี้ย
ทุกคนฮะตัว
ด้วย
damage โดนลากดูดไปแดกแล้วครับ
ก็เนี่ย
SOS พี่ SOS
มันติดซอกหินน่ะ
SOS ไม่ได้เหรอ SOS ไม่ได้เหรอ SOS ไงพี่ขา
ไม่เป็นไรครับ
พ่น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 
โอ้โห
เออโดนเต็มเต็มเลย
ตายแล้วตายแล้ว
เย้ ได้แล้ว
เลโก้ไปออก
เย
จากซีตัสกัน
้
อ้าวโดนสตันเลยเนี่ย
อุ้ย
เราลงกันนะมันนานขนาดนั้นแล้วบอสจะขนาดไหน
โมโนซอรัสจ้องจะเลือดคุณ
อันแต่อันนี้มันเป็นบอสตัวที่อันบอสตัวสุดท้ายใช่ปะ
ใช่
วนยามีเดี๋ยววนยาให้
ตำนานทุนทาว้าวดู cutscene อยู่เมื่อกี้ NPC เขาบอกว่าผู้ช่วยเราโหดมากเลย <laughs> หมายถึงเราใช่ไหม
จริงเหรอ
ถ้าเราโหดคนอื่นก็ ถ้าเราอย่างเราเนี่ยเรียกโหดแล้ว
อีเลสลา อีเลสลา
หนูมี elixir ของคานอยู่35เหลือจากการลงดันนั่นอะ
ไอตัวผู้หญิงผมขาวนี่คือใครนะลืมแล้วนะอีเลสลา เขาคือใครตาม
มา
เดี๋ยวนะ
เนื้อเรื่องดู
เปิดเปิด
พี่จะกดอะไรบ้างอะกดยา
เปิดเปิดอันนี้ก่อนสวิตช์ก่อนเดี๋ยววนยาให้
เดี๋ยวนึงนะผมข้าม cutscene เออไม่ต้องข้ามอะแม่งจบพอดีเลย
ให้เรียกเดี๋ยวเพี้ยน
ไม่เห็นมี cutscene เลยเลยเมื่อกี้
เออไม่เห็นเลย
ต้องคนทำ quest คนทำ quest ถึงมี cutscene
อืม
เปิดแล้วครับ
รู้สึกว่าทำไมที่มันต้องกว้างขนาดนี้ด้วยวะ
วนให้ประมาณมีกี่อย่างวะ10อย่างมั้ง
แล้ว แล้วเราเดี๋ยวเราให้ใครแท้งดีเอาพี่นันกับ พี่โมเนาะ
ก็นั่นแหละ
ลงไปก่อนไม่รู้
เออน่ะถ้ามีสองตัวนะ
วนเสร็จละ
ไป ลงพร้อมยัง
อัญเชิญแล้วเหรอพี่
ลง
ลง เคยเห็นวิทย์
อ้าวเราไปมันมีแท่นข้างล่างอีกแท่นหนึ่งวะ
นี่ไงมันขึ้น
เป็นเนื้อเรื่อง
อ๋อ
คาสินแหละ
ตามไปได้
อันนี้อันนี้มันเป็นแท่นจับ
อืม
พลังรวมร่าง
ทำไมถึงมีสี่มุม
ให้ยืนสี่คนหรือเปล่า แม้แต่เราต้องเปลี่ยนร่างหรือเปล่าพี่เป็นซีตัสไอ้พวกไลโน
โน
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนมั้ง
ฮะ
เปลี่ยนแล้วพอแล้ว
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
ไม่น่าเปลี่ยนแล้ว
เออ
ให้ตีเถอะให้ตีเถอะ
เนี่ยมึงสงสารพี่มั้งเถอะกูเวียนหัวมาแล้ว <laughs> มึงสงสารคนเล่นโมโนสลัดมั้ง
เออ
ทำไมบอสเป็นตัวแบบนี้
อ่ะ
แอมาริโรสอามาดิโล
ดีเลย
อามาดิโลหิน
มี มีมีแสงขึ้นด้วยนะ ลูกน้องเกิด
กำเนิดให้หด เออ เราต้องตีปะ
แบนดอม
ต้องตีแหละมันเกิดมาขนาดนี้แล้ว
อย่าให้มันเข้าไปหรือเปล่าอาจจะฟื้นเลือดเข้าไปแล้วฟื้นเลือดอะไรเงี้ยใช่ปะ
ตัว
ไม่รู้
เป็นไปได้
มีสองฝั่งเลยไหมมีสองฝั่งนะมี
เอ้ยแล้ว
ของฟังตีเรียบร้อย
สองฝั่งนะ
ตีเรียบร้อยตี
เคลียร์หมดแล้ว
ไม่ได้มันตีเสร็จแล้วมันจะมีลูกแก้วต่อ
เรียบร้อยเอ้ยมันมีวงกลมวงกลมวงกลมอะวงกลมคืออะไร
น่าจะน่าจะเอามาใส่ตรงนี้ป่ะ
มัน
ตัวเลย
มันเก็บอะไรไม่ได้เลยนะ
ใช่ไหม
เอามาใส่นี่หรือเปล่าพี่
มีมันมีมอนเกิดด้านซ้ายด้านขวาด้วยอ่ะเห็นปะ
เออ
แล้วเป็นลูกสี
มันมีธาตุอ่ะมันมีธาตุขึ้นตรงกลางมันมี
เออโห
ดินดินน้ำอะไรนะมันมี
ระวัง damage
พืช
เออ damage
อ้าวตาย
อุ้ยตะโอ้ตายว่ะ
ตายหมดเลย อ๋อสีฟ้าใส่สีฟ้าหรือเปล่า
เฮีย
ใช่สีฟ้าใส่สีฟ้า
เออ หมายถึงอะไรลูกน้องอะเหรอหรือว่าไง
ลูกน้องที่มันเกิดอ่ะ แป๊บแป๊บเดี๋ยวผมลองดูก่อนลองดูอะไรก่อน
อ๋อแล้วลูกแล้วตัวอ๋อโอเคก็คือตอนแรกปล่อยให้มันดูดสีไปก่อนแล้วมันจะรวมสีมา
เนี่ยพี่มันมีธาตุตรงกลางนะเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่เห็นละมันจะมีธาตุของมันอยู่
ธาตุ มีห้าธาตุ มีพืชมีน้ำมีไฟมีสายฟ้าแล้วก็สีเหลืองคืออะไร
อาจจะต้องรอก่อนว่าตรงนั้นอ่ะรอให้มันดูด
รากฐานแห่งการสร้างสรรค์ แห่งการสรรสร้าง
น่าจะยังไม่ต้องตี
เราต้องตีมันหรือเปล่ารากฐานแห่งการสั่งสร้าง
เฮ้ย เมื่อ พี่ไปตีมันแล้วมันระเบิดใส่พี่แล้วพี่ตาย
ตีตัวไหน
ไอ้ไอ้สร้างสรรค์นะไอ้ตัวสร้างสรรค์นะ
แป๊บหนึ่งนะลิงไม่เข้าใจแต่เหมือนเราตีไอ้ตัวไกลตัวกลางไม่เข้าเลย ไม่รู้ศึกษาไปก่อนพี่เราตอนนี้เราไม่รู้
คือ
ไอ้บอส ลูกน้องสองตัวที่มันเกิดอะ สองฝั่งใช่ไหมฝั่งละสองตัวเนาะพอตอนตีตายจะมีลูกแก้วเขียว เอาลูกแก้วเขียวอะลากไปใส่ไอ้ตัวกลมๆเหมือนกันที่มันจะอยู่
ตัวกลมๆที่พื้นซ้ายขวาใช่ไหมพี่ อ่ะ
ส่วนอีโกเลมอะห้ามให้สีเข้าโกเลมเด็ดขาดอ่ะเดี๋ยวลองดู
โอ้ยากอยู่นะเนี่ย
ใช่ยาก
ลองดูก่อนลองดูก่อน
ยากยากเอาเรื่องเลยล่ะ
หรือว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองเราเอาไอ้ลูกแก้วไปไหนนะ ทำไมไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ย
ทำไมพี่
โอ้โห
เหมือนรู้สึกว่าฝั่งที่เราอยู่อะพี่มันนี่จะไม่มีเลย
มันมี มันมีเวลาด้วยนะ เดี๋ยวรอนู่นเขาเสร็จกันก่อนแล้วเดี๋ยว
เหี้ยอีกแล้ว
เออ
อะไรอีกทีแบนลงเลยลงเลย
ยังไงก็ว้ามาอยู่แล้วนะ
เพราะว่า ใช่อย่าลืมนะมันมีเวลาให้แค่2 ชั่วโมงนะ
ปรับเวลามากกว่านี้ไม่ได้หน่อยเหรอ
เราต้อง
พี่เอ
เราต้องเน้น mechanic ก่อนตอนนี้
ไม่รู้ค่าแล้วค่าก่อน test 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 ไปทางค่าก่อน
งั้นเราลองเงี้ยว่าเราลองแค่ปล่อยสีให้มันเข้ากลายเป็นไอ้ตัวเก้งเก้งก้างก่อนแล้วค่อยมาฆ่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอยากรู้เออเราลองไหม
ไม่ถ้าปล่อยสีเข้าครบใช่ไหมมันก็แค่ออกมาตีเราแค่นั้นแหละ
ต้องดูว่าไอเคโลออสอีโกเลมตัวคนน่ะมันสีอะไรต้องดูก่อนว่าสีอะไรถ้าเป็นสีฟ้าก็บังแค่สีฟ้าสีอื่นไม่ต้องบังแค่เอาตัวไปบัง
เก็บละสามเอาเก็บละสี่อ้าวทำไมเก็บแล้วมันทำไมมันยังอ่ะนะ
เอ้า ดู พอตอนที่เราเก็บสีตรงแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ตีมันไปด้วยเนาะเก็บแล้วก็ตีเก็บแล้วก็ตีไปเรื่อยๆเก็บแล้วก็ตีไปเรื่อยๆใช่
เราต้อง เราต้องตีไปด้วยด้วยเหรอหรือไม่ได้ตีด้วย
ใช่
โอเคงั้น มอบ
อันนี้เอาลองทฤษฎีผมหน่อยดิไปตีใช่ไหมตีเหมือนเดิม
อ่ะ
หืม
แล้วเอาลูกแก้วอะไปใส่ไอ้ตัวเล็กแต่เรายังไม่ฆ่าตัวเล็กตอนนั้นอะเราลากตัวเล็กอะมาไว้ตรงกลาง แล้วเราค่อยฆ่าตัวเล็กตรงกลาง
ไว้ ไว้ตรงกลางเหรอ
ใช่ใช่มาใส่บอสอะลากมาใส่บอส
อืม
ซึ่งไอตอนระเบิดอะถ้าเคไอตัว KB ออส K ออสอะไรสักอย่างอะไอตัวนั้นอะไอตัวใหญ่ๆอะสี่ตัวถ้ามันมาอยู่ใกล้อะมันจะล้ม
อืม
ไม่ต้องเครียด อันนี้ยังง่าย
คิดถูกคิดผิดว่าเราไปสมัครว่าเราเล่นให้ผ่าน
อีกตัวสีอะไร
สีฟ้าสีฟ้า
สีน้ำเงินนี่ เคตายสอง
วิ่งทันอยู่นี่วิ่งตีฝั่งเดียวช่วยช่วยช่วยกันลุมอ่ะทันอยู่แต่ว่ามันต้องมีคนนึงคอยบล็อกสี่รอไว้ก่อนนะ แพทเทิร์นแบนดอมเฮ้ยเบก้าเกิดเบก้าเกิด
เบก้าเบก้ามาเบก้ามา
เบก้ามาตรงนี้ตรงนี้ตรงปิงตรงปิงเห็นปิงมั้ง เบก้าจะตายเบก้าจะตาย
โอ้แบนดอนแบนดอนฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เบเบก้าตายเบก้าตายแล้วไงต่อ
แบนดอมฝั่งโน้นแบนดอมฝั่งโน้น
ยังไงต่อ
กำลังไปตีครับกำลังไปตี รับทราบ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
เอา
เหี้ย
อะไรอ่ะ
ฮะแบนดอนก็ไม่เข้านี่ทำไมวะ
อันนี้งงอันนี้งงเลย
<laughs>
อ้าวปมใหม่
รู้สึกว่ามันจะเอาอะไรไปใส่ในเสาด้านหลังไอ้สองเสาอะมันจะมีลูกแก้วเขียวๆดูจากเซิร์ฟบน
เออมันจะมีลูกแก้วเสาสองอันอ่ะงงเหมือนกันในที่สุด
โอ้ยอยากกว่าจะผ่าน
โอเค เข้าใจแล้ว
เย
ฉะนั้นน่ะผม้ว่า
เย่ชนะชนะแล้วชนะแล้วเย่ชนะแล้วเย่เย่ชนะแล้ว
สิ่งที่ดีที่สุดคือ สิ่ง ยัง
มันยังไงมันหลบยังไง
<laughs> มี มีคนเดินเล่นเล่นเลยได้เล่นแป๊บเดียวเองตายหมดเลย <laughs> กว่าจะผ่านเฟสแรกได้เป็นชั่วโมง เข้าเฟสสองเล่น5 นาทีพอ
มันหลบยังไงมันต้องมี skill หลบเลย
ดูนะโคตรไกลอะดูดิ
รอหนูแล้วครับ รอหนูแล้วชะลอกัน
อือ มันโดนหมดเลยนี่หว่า
เอายัง นอนนอนหนูแล้วใช่ไหม
ได้ครับ
ได้
นับเลยนะหนึ่งสองสามยัด
เลยทอทหารเลยครับ
ไม่ได้
ยังตีได้ยังตีได้ยังตีได้น้องนันยังตีได้เอ้ยไปไหนแล้ว
ตีหมดแล้วของผมตีแล้วตีหมดแล้วของผมหมดแล้ว
หายหายหายไปแล้วตีไม่ได้แล้วโอเค
ไม่ระเบิดแล้วนะ ไม่ระเบิดแล้วนะโอเค
โอเคมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตีเสาได้เลยครับตีเสาได้เลย
เออตีเสาตีเสา
พี่นันไปฝั่งนู้นเลยนะพี่นันเริ่มฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวผมฝั่งนี้
เต่าเหลี่ยมพังไปหนึ่งอัน
อยู่นี่อยู่นี่ตรงกลางตรงกลาง
เนี่ยได้หนึ่ง
ผมเหลือฝั่งไอ้นั่นสุดอะพี่ฝั่งในสุดอีกฝั่งหนึ่งอะตรงกลาง
ฝั่งนี้หมดยัง ฝั่งนี้หมดยัง
ครบหมดแล้ว
เคเขียวแล้ว
คุณจำไปนู่นเลยเดี๋ยวผมตีบอสให้
แป๊บนึงผมไล่อยู่
อ๋อ
พี่นันตีให้หน่อยตีให้หน่อย
โอเคเรียบร้อย
โอเค
เออ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วบอกกันด้วยนะพี่
ตีอย่าเพิ่งตี
ได้ครับชะลอให้อยู่
เดี๋ยวบอก เอาฝั่งนู้นมาช่วยดูคนหนึ่งโอเคคุณจำมาแล้วคุณจำเลือดเหลือใกล้เคียงปะ
พี่มานี่รีเลือดพี่ก่อน
ได้ใช่ใกล้เคียง
ยัดเลยฝั่งนู้นยัดเลย
ยัดเลยยัดเลยพี่ มาช่วยหน่อยคนนึงไม่น่าทันผมกลัวไม่ทัน
ยัดเลยยัด
ไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ทัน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 ตรงนี้ไม่ทันตรงนี้จะไม่ทัน
โอ้โหตรงนี้เลือดว่ะ
จริงเหรอ เชี่ยมันลีลาอย่างนี้เลยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันสายฟ้าหรืออะไร
อ่ะ ตรงนั้นจะเป็นไงจบยัง ตรงนี้
จบ
แล้ว
จบแล้ว
แล้วจบแล้ว
ตรงไหนตรงไหนเดี๋ยว
อูโล่
ตายตาย
เอา อีกก่อนเหรอ
ชิบหาย
ชิบหาย
รีบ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 ทันปะทันปะไม่รู้ต้องรีบก่อน
โอ้โหไม่ทันแน่นอนนะบอกเลย
เหี้ยชุบไม่ได้โอ้ย
ทัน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 
เลือดไหลแบบพับ
วิ่ง
ประเด็นคือ
พับพับพับอ่ะ พี่ต้องเอา
คนตาย คนตายข้าง stream ไม่ได้นะครับ
ปลาวานมาแทนด้วยอ่ะพี่ต้องเอาปลาวานมาช่วยด้วยเมื่อกี้นะไม่งั้น
เออพี่ลืมสอนให้กดใช้น้ำยาฟื้นฟูเอ็นปาวานเลยที่มันปั๊มทีละ750กับลดความเสียหาย 125
หนูอะมีแล้วแต่หนูไม่ได้อาศัยในคริสล็อตไง
เอาไปกำเอาใส่เลย
คิดไม่ทัน
เอาใส่เลยของผมผมจะใช้แค่500เองผมหาอัน750ไม่เจอ
รอบนี้แหละต้องผ่านแหละ
ครับ
แล้วหด
ยากำลังวนครับ ใส่มันครับใส่
เออน้ำเอาคนละจุดเลยนะพี่ยืน
นี่
ได้
คนละจุดเลย
หลุดจากตำแหน่ง น้ำมา เข้าวงตัวเองเข้าวงตัวเอง
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
ลอยแล้วนะลอยแล้วนะลอยแล้วนะ
ผมลอยแล้วผมลอยแล้ว
มีอีกวงหนึ่งมีอีกวงหนึ่ง พี่ลอยแล้วพี่ลอยแล้วหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วหมด
มาแล้วมาแล้ว
หมดแล้ว
แล้วพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคเฮ้ยวง
วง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 
มันใช้หลบได้เหรอพี่มันใช้หลบระเบิดเมื่อกี้นี้ได้นิดนึง
อีกวงอีกวงอีกอีก
ไม่หลบครับตีอย่างเดียวแล้วครับ หมันเขี้ยว เดี๋ยวรอดูเสานะเดี๋ยวเสามากับวงเหลืองมาคุณจำได้เห็นช่วยบอกนะ
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้วออินใส่แล้ว
เสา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 
เสาเสาเสา
เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งเดี๋ยวผม
เสากัน
มันเหลืองหมดเลยอ่ะนี่แดงแดง
อยู่ฝั่งไหน
แดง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 
แดงแดง เอ้ยเอ้ยไอ้นี่มาไอ้นี่มา เก็บ buff กลาง
ตรงกลางตรงกลาง
อ๋อ
เก็บยังไง
อ๋อรู้แล้วงั้นต้องตีเสาเหมือนเดิมครับ ทำไมมันมาแล้ววะ
อุ้ยได้ อู้
อย่าเอาผ่านเลย
เราเหมือนเราข้ามเฟสอะเราข้ามเฟสแล้ว
เอาผ่านเลย ข้ามเฟสแบบ
เราก็ไปตีมันนะพี่เหมือนเราข้ามเฟสแล้วเราไปตีมันชนะเลยอะ
เอ้ย อ้าว
ลงมาพี่มันนี่ลงมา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 
เย้ผ่านแบบผ่านแบบ
อู้หู
ฟุกฟุก
ไอ้เหี้ย
เย้เราผ่านแล้ว
แต่ ผมว่านะ
ผ่านได้ไงวะ
damage เราเยอะไปแล้วก็ไอ้ที่ดูกันในคลิปอะคุณจำผมว่านั่นคือเวียไม่ใช่โหมดธรรมดาแน่นอน
ใช่ อันนั้นเออเวียใช่ครับใช่
ไปไหนอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่
เออเวีย
ทำไม
ผมว่าเออ
แน่นอน
เดี๋ยวนะทำไมเก็บแล้ว
เพราะว่า
แถวนี้ไงพี่มันนี่
มันไม่ เอาไหน
เพราะว่า GS
แถวนี้แถวนี้ของแถวนี้ของอยู่แถวนี้
700คนเดียว GS 700คนเดียวไม่น่าจะยัด
พี่ไม่เห็น
เปิดสัตว์เลี้ยงยัง
ก็เดินไหล
เปิดแล้วเปิดแดงด้วย
ชิบหายละ
เวรกรรม
อย่าบอกนะพี่มันนี่ไม่นับอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะไม่ได้
อ้าว
เดี๋ยว
มันไม่ให้เหรอปกติมันต้องให้นะ
รู้แล้ว
เออมันต้องให้ดิ
มันไม่ขึ้นว่าให้อ่ะ
หรือว่ามันเป็นไอ้ mechanic นั้นไว้ที่แบบ คือคุณต้อง skip บอสอ่ะ เพราะว่าบอสมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะ
อ๋อ
เออพอบอลเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยแหละ
เพราะไม่ได้เพราะตายตั้งแต่ตอนที่ไม่เจอบอสเปล่ามันเลยไม่ได้
อ้าว
อ่าฮะ